Pick a Card วันนี้นะคะ หัวข้อไปต่อหรือพอแค่นี้ มีให้เลือกทั้งหมดสามกองกองที่หนึ่งไพ่ยกมือบอกโอเค จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้โอเคเลย กองที่สองอายุติธรรม กองที่สามรักษาเลือกตามหน้าไพ่หรือว่า description ทำสแตมป์ข้างล่างก็ได้นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยเนาะ เป็นกองที่เปิดมาแล้วหัวเราะหลุดขำโอเคค่ะไพ่ขึ้นว่าตามดิวตามตกลงเลยจริงๆกองนี้อาจจะมีการพูดคุยกันไปแล้วว่าจะไปต่อหรือว่าจะหยุดเนาะเด็กในคนที่เกิดวันอังคารวันอาทิตย์แล้วก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของคำพูดการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหาการมีปากเสียงกันก็ได้เดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ระหว่างคนที่เลือกกองที่หนึ่งกับเขาที่กองที่หนึ่งนึกถึงหน่อยนะคะ The Hermit เด็กถือเหรียญ ใครขอโอกาส <laughs> สองดาบ แล้วก็แปดถ้วย สุดท้าย ไนท์ถือไม้ โอเค ได้สำหรับเป็นคิงถือดาบ เขาค่อนข้างที่จะนิ่งหรอ เขาค่อนข้างที่จะดูแบบว่า ดูไม่สื่อสารหรือดูดูไม่พยายามที่จะทำอะไรให้ความสัมพันธ์มันได้ไปต่อ ความสัมพันธ์นี้ตอนนี้นิ่งเงียบกันแล้วหรือเปล่า มีคนเกิดในลัคนาราศีกันธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ เลขสองเลขแปดในวันเกิดได้ นิ่งเงียบ ตัวเราเองหรือเปล่าที่แบบว่าโอ๊ยขออยู่ในพื้นที่ฉันก่อน ฉันเองก็ยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้เนาะ เพราะว่าฉันก็ดูพยายามทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างกับความสัมพันธ์นี้ไปเยอะมากๆ แต่มันมันดูไม่ได้รับการใส่ใจ ดูมีเรื่องให้ต้องเลือกต้องใส่ใจต้องตัดสินใจแต่ทุกอย่างมันดูนิ่งไปหมดเลย แล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันท้ออ่ะ ฉันหดหู่มากมากๆ ตัวเขาเองก็ดูหันหลังให้จากความสัมพันธ์นี้ดูถอยดูนิ่งดูแบบว่าดูไม่พยายามทำอะไร แล้วก็ดูมีความรู้สึกแบบว่า เขาดูออกไปทางทางที่ยังรักดูเสียใจหรือดูเสียความรู้สึกหรือดูผิดหวัง ความสัมพันธ์นี้ตัวเขาเองเหมือนจะอยากกลับมาพูดคุยในเรื่องของการงานหรือว่าพูดคุยด้วยความคิดถึงทั้งที่เขาเองก็ดูเป็นคนที่ถอยออกไปทางทางที่ยังรู้สึกดีต่อกันต่างฝ่ายต่างถอยต่างฝ่ายต่างเงียบก็ได้นะคะ เราก็เงียบมากเขาก็ถอยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะขอเช็คลัคนาราศีเพิ่มสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ ธนูค่ะ กัน เมษ แล้วก็มีน มังกรค่ะ ครบแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่สองรอบหนึ่งคือไปต่อแล้วจะเป็นยังไง แล้วถ้าพอแค่นี้จะเป็นยังไง ฉะนั้นลองฟังแนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็พิจารณาต่อเองนะคะ ขอดูก่อนว่าถ้าไปต่อจะเป็นยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ถ้าไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แนวโน้มจะเป็นยังไงเอ่ย โอ้ ถ้าไปต่อนะ ห้าเหรียญ เด็กถือไม้ คิงถือดาบ แล้วก็ เด็กถือดาบ ควีนถือไม้ แล้วถ้าพอแล้วล่ะ ไม่เอาแล้วล่ะ จะเป็นยังไง ถ้าพอแล้วไม่เอาแล้วไม่ไปแล้ว คิงถือไม้ เดท แล้วก็ คิงถือถ้วย แฮงแมน ไม่เอาแล้วพอแล้ว คิงถือเหรียญ โอเค เธอ เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอเป็นคนมีช้อยมีตัวเลือก เป็นคนที่หน้าตาดีขนาดนี้ แต่เธอเลือกที่จะแบบไม่เลือก เธอเลือกที่จะอยู่อยู่ตรงนี้ ถ้าเธอไปต่อนะหนึ่งเลย เธอบอกว่า จะไปต่อค่ะ ไม่ว่ายังไงก็จะไปต่อเห็นความหวัง เห็นความหวังและเห็นทางไปให้ถึงความหวังไหม ก็ไม่เห็น เขาก็ดูท้อเราก็ดูท้อ เมื่อคนทั้งคู่มันดูท้อ มันจะไปต่อได้จริงๆหรอ มันจะดูไปสุดได้หรอ มันจะดูพยายามไปต่อได้จริงๆหรอ เธอเองจะได้แต่รอคอยการสื่อสารหรือรอคอยการพูดคุยการเจรจา หรือการ take action การทำบางสิ่งบางอย่างของเขา แล้วตัวเขาเองก็จะคิดซะว่าแบบว่าตัวเองเป็นใหญ่มาก ถือทิฐิถืออะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกว่าแบบ เขาคือคนที่มีอำนาจเหนือความสัมพันธ์นี้ แล้วตัวความสัมพันธ์นี้เองก็จะรู้สึกแบบว่าต้องคอยส่องต้องคอยมองเขาอะแล้วแล้วเราจะกลายเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยเขาอยากที่จะพูดคุยกับเราจริงไหมเขา เขาอยากที่จะ ไปต่อหรือว่าเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราจริงไหมทำไมมันดูนิ่งจังเลยทำไมมันดูแบบว่ามีการพยายามหนักมากอยู่ฝ่ายเดียวแล้วมันดูมีการปิดกั้นมันดูไม่ให้เข้าใกล้หรือว่ามันดูมีกำแพงสูงมากๆกับความสัมพันธ์นี้อีกอย่างนึง ถ้าเลือกที่จะไปต่อเราเองจะเหมือนคนที่แบบว่าพยายามอยากให้เขาเข้าหาเรียกร้องความสนใจให้เขาเข้าหาให้เขาใส่ใจเราหนักมากอยู่ฝ่ายเดียวแต่ถ้าเราเลือกที่จะพอหนึ่งเลยนะคนลายล้อมเข้ามาหาเรามากมากหน้าหลายตามีคนมาขายขนมจีบแล้วจบจริงไหมถ้าเราเลือกที่จะหยุดอะมันจะจบจริง จบหนักมาก แต่เขาก็ยังแบบวางตัวเป็นคนที่แบบว่าจบแล้วแต่เรายังเป็นเพื่อนกันได้อยู่นะ เรายังคุยกันได้อยู่นะ จบแบบจบจริงๆนะ แต่มันยังมีความคาราคาซังหรือว่ามีความยืดเยื้อจากการที่เขาทำตัว nice เขาทำตัวแบบว่าเออคุยได้ปรึกษาได้เข้าหาได้พร้อมที่จะพูดคุยพร้อมที่จะอะไรก็แล้วแต่ แต่ พอเขามีโอกาสในเรื่องของความรักเขาดันไม่ทำโอกาสในเรื่องของความรักให้มันเกิดขึ้นนึกออกปะฉะนั้นถ้าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ฟังจากแนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วลองตัดสินใจดูนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอค Longperdpai ส่วน Pick a Card ใครมีหัวข้ออะไรที่อยากลองให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง ขอบคุณค่ะ กองที่สอง unfair ความสัมพันธ์นี้มีการไม่ยุติธรรมหรอมีการถูกทำอะไรที่แบบไม่ถูกต้อง ไม่เท่าเทียมกัน มีการเอาเปรียบกันหรอคะเด่นในคนที่เกิดวันพุธแล้วก็วันพฤหัสนะอ่ะเดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สองนิดนึง ว่าเป็นยังไงบ้าง Hangman The Lover เฮ้ยไพ่มันแบบว่าแอบ <laughs> แบบเห็นไม่ได้อ่ะ ขอดูหน่อย ความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ห้าไม้ ห้าไม้ก็ยังเห็นไม่ได้อยู่อ่ะ เออ อืม The Char- เออ Stand เดี๋ยวขอเลื่อนก่อน เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวคลิปมันจะอยู่กับเราได้ไม่นานไง ถ้าแบบว่า นึกออกไหม แล้วก็เก้าดาบ อ่ะ ขอปิด <laughs> มีเลขเจ็ด เลขเก้า เลขห้า เมถุน สิงห์วันอาทิตย์ วันพุธ ราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อืม ก่อนหน้านี้มีช้อยมีตัวเลือกเยอะเนาะ พยายามคิดเยอะคิดมาก พยายามคิดหาทางเลือก คิดหาทางออก คิดหานู่นนี่นั่นตลอดเลย ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างคาราคาซัง ยังรัก ยังรู้สึกดีอยู่กันด้วยความรัก แรกๆก็รัก หลังๆก็ทะเลาะ หลังๆก็มีปัญหา หลังๆก็มีความขัดแย้ง หลังๆก็เริ่มรู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้ หรือว่ามีประเด็นมีปัญหาที่แบบว่าน่าจะไปต่อกันยากแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าพยายามที่จะไปต่อแต่ เอิ่ม ได้หรือเปล่า เราเองพยายามที่จะควบคุมเขา หรือว่าพยายามที่จะทำให้เขา เธอหมาก็คือหมา เธอจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของหมาให้อยู่ในฝูงคนมันก็ยากนึกออกปะ เธอพยายามที่จะทำให้เขาดีขึ้น พยายามที่จะให้เขาแบบว่าเป็นปัญญาชนหรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่แบบดูอ่อนโยนขึ้น แต่เขาเป็นสัตว์กินเนื้อจะมาบังคับให้กินมังอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าเขาก็ยอมเธอนะ ต่อหน้าเธอหรือว่าตอนอยู่ด้วยกันก็ค่อนข้างที่จะยอม เธอเองไม่ได้มาชี้นิ้วสั่งหรือว่าตีกรอบเขาขนาดนั้น แต่ว่าเธออยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าทำไมไม่ทำแบบนั้นล่ะ ทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะ ทำไมไม่หนึ่งสองสามสี่นึกออกปะ ความสัมพันธ์นี้มันเลยสร้างความเครียดสร้างความคิดเยอะคิดมากแล้วความกังวลให้กับเขารู้สึกหลอนรู้สึกปัญหาจุกจิกมันเยอะ รู้สึกมีความ toxic รู้สึกมีความเหนื่อยหน่ายใจ ทีนี้ความสัมพันธ์นี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามีการทะเลาะกันหรือเปล่า มีความไม่เข้าใจกัน มีความแบบเริ่มเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความขัดแย้งกันมากขึ้นอ่ะขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่สองนะคะ กุม กรกฎ แล้วก็ มังกร เมถุนค่ะ พิจิก มาดูกันว่าไปต่อหรือพอแค่นี้เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่สองฝั่ง ไปต่อฝั่งหนึ่งกับพอแค่นี้ฝั่งหนึ่งฟังคำทำนายแล้วก็พิจารณากันเองนะว่าจะไปต่อหรือว่าจะหยุดหรือจะยังไงลองตัดสินใจจากแนวโน้มที่เกิดขึ้นจากหน้าไพ่นะคะ ขอดูหน่อยว่าถ้ากองที่สองเลือกที่จะไปต่อจะเป็นยังไงเอ่ย ถ้ากองที่สองเลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้หรอ เด็กถือดาบ สี่ถ้วย เจ็ดไม้ หกดาบ สองไม้ แล้วถ้าเลือกที่แบบว่าไม่เอาแล้วพอแล้วจะหยุดอยู่แค่นี้ไม่ไปแล้ว Happy Jet ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วแนวโน้มจะจะเกิดอะไรขึ้น แปดดาบ ไม่ไปแล้วพอหยุดพอกันที อืม The World เป็น The World ที่สวยนะแต่เธอไม่มีสิทธิ์เห็นเพราะว่ามันจะปลิว แล้วก็คิงถือเหรียญ ไม่เอาแล้วพอแล้วใบสุดท้ายแนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้น สิบดาบจะไปได้จริงเหรอ <laughs> ก็สบายใจอะอยู่ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความแบบว่ามั่นคงเป็นความสบายใจ ถ้าไปต่อใช่ปะเหนื่อยนะเหนื่อยด้วยตัวเองคนเดียวเหนื่อยพยายามทุกอย่างด้วยตัวเองคนเดียว ชวนทำอะไรก็ไม่เอาเสนอไอ้นั่นก็ไม่เอาเสนอไอ้นี่ก็ไม่เอาพูดอะไรก็ไม่เอาไม่อยากได้อะไรสักอย่างไอ้นั่นก็ไม่เอามีไอ้นี่ก็จะเอาไอ้นั่นเหนื่อยพยายามหนักมากอยู่ฝ่ายเดียว พยายามทุกสิ่งทุกอย่างหนักมากอยู่ฝ่ายเดียวหลีกเลี่ยงหนีปัญหาพยายามที่จะแบบว่าไปต่อกับความสัมพันธ์นี้เหนื่อยเขาก็สร้างกำแพงเราเองก็พยายามทำลายกำกำแพงหนักมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามีปัญหามีประเด็นที่ ที่อยู่ แล้วไม่ได้แก้ไขแล้วเขาเลี่ยงปัญหาแต่เราก็พยายามไปต่อหรือพยายามที่จะเคลียร์กับตรงเนี้ยด้วยตัวเองคนเดียว คิดหาทางที่จะพูดคิดหาหาทางที่จะเคลียร์แต่มันไม่ได้รับการเคลียร์เลยแล้วก็รู้สึกเหนื่อยอยากทิ้งอยากเทจะไปต่อก็ไปต่อไม่สุดจะหยุดก็หยุดไม่ได้ทำได้แค่พยายามหนักมากกับการไปต่อในตรงเนี้ยหนักมากอยู่ฝ่ายเดียวส่วนถ้าเธอเลือกที่จะหยุดใช่ไหมบอกเลยว่าฉันฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไม่ได้หยุดจริงๆถ้าไม่เกิดการบล็อกกันไปเลย เพราะตัวเธอเองดู ตัดสินใจไม่ขาดดูลังเลบางวันก็ไม่เอาแล้วส่วนอีกบางวันก็จะรู้สึกแบบเสียดายอะไรอาวรณ์ปัญหาจุกจิกมันเยอะแล้วเธอก็รู้สึกว่าเธออึดอัดเธอไปไหนไม่รอดถ้าเธอเลือกที่เธอจะหยุดแล้วเธอจะบล็อกอะเธอจะมีความสุขกับตัวเองมากๆแล้วเธอจะโฟกัสไปที่เงินโฟกัสไปที่แบบ ความมั่นคงของตัวเองแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เธอหันมาหยุดแล้วก็โฟกัสที่ตัวเองอะตัวเขาเองก็อาจจะหันมาให้คุณค่าหรือหันมา เห็นอกเห็นใจหันมาใส่ใจตัวเธอหรือเปล่าแล้วถ้ามันทำให้เธอกลายเป็นคนที่แบบว่ากลับมาอยู่ในความ toxic เหมือนเดิมมันก็จะกลับมาเหนื่อยเหมือนเดิมความสัมพันธ์เนี้ยไม่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้บอกได้เลยว่าเต็มไปด้วยความ toxic ปัญหาจุกจิกปัญหาถาโถมปัญหาเล็กๆน้อยๆไม่มีการดีขึ้นและไม่มีการแย่ลงเรื่องมันเกิดจากการที่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรคือปัญหาแล้วทำไมถึงไม่เอามาพูดแล้วทำไมถึงไม่เอามาเคลียร์ไม่มาแก้ไขปัญหาให้ถูกจุดเพื่อที่จะได้ไปต่อแบบมีความสุข คือถ้าไม่เคลียร์ปมเนี้ยที่มันเป็นปมที่ผูก ที่ผูกผิดจุดอะ ต่อให้ไปต่อหรือต่อให้จะหยุดยังไงมันก็เป็นปัญหาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะลองฟังแนวโน้มแล้วก็เอาไปตัดสินใจกันเองส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอค Longperdpai ใครที่มี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะสำหรับกองที่สองก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ กองที่สามกองสุดท้ายมีคนเกิดวันพฤหัสแล้วก็คนเกิดวันอังคารหรือเปล่าคะอยู่ในช่วงฮิวใจหรอหรือว่าคนคนนี้มันมาในช่วงของการแบบว่ารักษาแผลใจพยายามทำอะไรให้ดีขึ้นอาจจะเป็นคนเก่าที่พยายามที่จะ return หรือว่าพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นก็ได้อะขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สามกับเขาที่กองที่สามนึกถึงหน้าหน่อยนะคะว่าเป็นไงกันบ้างเอ่ยความสัมพันธ์กองที่สาม สามถ้วย เจ็ดถ้วย แปดไม้ ขออีกสองใบจ้า สามดาบ โอ้ย ตายแล้ว มาสิสวย แล้วก็หน้าขมำไปเลยป้ากองนี้ แล้วก็หกดาบ ใต้สำรับเป็นเก้าดาบ ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เอ่อ ความสัมพันธ์นี้นะมี เลขสาม เลขเจ็ด เลขแปด เลขสาม เลขหก เลขเก้า ในวันเกิดได้ หรือว่าเป็นเดือนที่คบกันได้ ก่อนหน้านี้ก็เครียดอยู่แล้ว มีความสัมพันธ์นี้มีเรื่องเครียด แต่ไม่ได้บอกให้กันรู้ อยู่กันเหมือนเพื่อน อยู่กันแบบมีความสุข อยู่กันแบบ entertain อะไรอย่างเงี้ย หรืออยู่กันได้เพราะว่าเข้าสังคมหรือว่ามีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน ก็คือเข้าหากลุ่มสังคมอะตัวเราเองค่อนข้างที่จะคิดหลายอย่างนะ ถ้าคิดหาวิธีที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันได้ไปต่อแบบมีความสุขได้ไปจนถึงขั้นการเป็นครอบครัว หรือว่าไปให้ถึงฝั่งฝันพยายามที่จะอุดรอยรั่ว แล้วก็เรื่องที่มีปัญหา เรื่องที่มีความเครียดมีความกังวลในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้บอกให้เขารู้ หรือไม่ได้พยายามให้เขาแบบว่า เก็บทุกอย่างในเรื่องของความเครียดไว้กับตัวเอง โดยที่แบบไม่ได้สื่อสารให้เขาขนาดนั้น แต่ถามว่ามีคุยบ้างไหมก็มีคุย แต่ไม่ได้พูดตรงๆ แต่เลือกที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าเลี่ยงแล้วกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งความสัมพันธ์นี้อาจจะเครียดทั้งคู่ มีเรื่องต่างคนต่างมีเรื่องทดไว้หนึ่งทดไว้หนึ่ง แล้วก็แบบไม่พูดไม่คุยกันไม่เจรจากันอย่างเงี้ย แต่ปัญหาคือฝั่งเขาหรือเปล่าเอาเรื่องรักสามเศร้าเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือว่ามีการพูดจารุนแรง มีการพูดจาแทงใจดำ หรือตกอยู่ในบรรยากาศที่แบบไม่แฮปปี้ แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องออกจากความสัมพันธ์นี้ เขาเอางี้ดีกว่า เราไม่รู้หรอกว่าจะนอกใจหรือว่าจะพูดจาไม่ดี แต่สิ่งที่เขาเลือกที่จะทำอ่ะ มันเป็นการเลือก เลือกทำในสิ่งผิด ผิดในที่นี้คือเลือกทำให้มันมีปัญหา เลือกทำให้มันมีอุปสรรค เลือกทำให้มันมีประเด็น แล้วพอเขาจะกลับมาไปต่อ มันไปต่อไม่ได้ เออ มันไปต่อไม่ได้ แล้วก็กลายเป็นความเครียดเนี่ย มันจะไปตกอยู่ที่เขา เพราะมันเกิดการไม่ได้รับการใส่ใจ ไม่ได้รับการสนใจ แล้วมันก็เกิดการแบบมีปัญหาในเรื่องการสื่อสาร การยอมหักไม่ยอมงอ หรือว่าการทรยศ การถูกหักหลัง การทำอะไรลับหลังเนี่ย มันทำให้ไม่ได้ไปต่อ ทำไมถึงบอกว่าฝั่งเขาเป็นคนทำ ดาบขึ้นอยู่แต่ฝั่งเขาเห็นปะ ไพ่มีตั้งห้าใบ แบ่งอยู่สองฝั่ง ดาบมันไปตกที่ฝั่งเขาหมดเลย คำพูดคำจาการเจรจาสลับกันได้ไหม สลับกันได้ เขาออกจากความสัมพันธ์นี้ไป เพราะเขาแค่อยากหลีกเลี่ยงปัญหา หรืออยากหลบคำพูดบางสิ่งบางอย่างก็ได้ อ่ะเดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนิดนึง คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดเมถุนค่ะ คนเกิดพฤษภค่ะ คนเกิดวันจันทร์จ้า แล้วก็คนเกิดราศีตุลอ่ะ เรามาเช็คกันดีกว่าว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่สองฝั่งนะคะ มีไปต่อแล้วก็พอแค่นี้ ดูแนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นว่ามันจะเป็นแนวโน้มไปในทิศทางไหน ให้เราเลือกและตัดสินใจเอง หมอดูจะไม่เป็นคนตัดสินใจให้เด็ดขาด เราจะต้องตัดสินใจเองจากคำทำนายเนาะ อย่าให้ใครมาบอกให้เราทำอะไรนะคะ เราต้องตัดสินใจเอง อ่ะ ไปต่อจะเป็นยังไง ไปต่อจะเป็นเจ็ดเหรียญ เอ้ย เจ็ดถ้วย The Hermit หกถ้วย ถ้าไปต่อล่ะ ถ้าเลือกที่จะไปต่อเคลียร์ฮิวใจกับความสัมพันธ์นี้ไปต่อ เป็น Death ซะเลย <laughs> เป็น Death แล้วก็เป็น Justice อืม ก็ยังน่าจะยังไปต่อได้ อ่ะ แล้วถ้าหยุด แล้วถ้าพอล่ะ ไม่เอาแล้ว พอหยุดเลิก ไพ่ก็เลยร่วงซะเลย เสียใจ แต่ก็ไม่ได้อยากจะเลิก บางคนอาจจะทำธุรกิจร่วมกันหรือว่าทำอะไรร่วมกัน แต่แค่รู้สึกว่าสิ่งที่ลงทุน สิ่งที่ลงแรง สิ่งที่ตั้งใจทำไปอ่ะ มันแบบคาดหวังให้มันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอ่ะ รอให้เขาทำแบบที่เราเสิร์ฟเขาอ่ะ พอแล้วไม่เอาแล้ว หยุดพอเลิก จะเกิดอะไรขึ้น คิงถือดาบ ไม่อ่านไพ่กลับหัวนะคะ แต่ไม่กลับหัวไพ่นะ ขี้เกียจ เด็กถือไม้ สี่ไม้ สามดาบ พอแค่นี้ The Devil อืม <laughs> ลังเลเนาะ อยู่ในทางเลือกจริงๆ อยู่ในจุดเลือกจริงๆ ไม่รู้จะไปในทิศทางไหน ไปต่อหรือหยุดแค่เนี้ย ก็แบบไม่ได้ ถ้าไปต่อนะหนึ่งเลยคือ เธอยังคิดอยู่ว่าจะเอายังไง เธอไปต่อแบบนิ่งๆ เธอไปต่อแบบเงียบๆ เหมือน เหมือนคนไปต่อแค่ร่างกาย แล้วก็จิตใจหรือจิตวิญญาณรอดูสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น สิ่งที่มันจะสำเร็จ หรือว่าสิ่งที่ สิ่งต่างๆที่เขาจะทำ ไปต่อได้ไหม ยังคิดว่าไปต่อได้เพราะว่าเธอยังมีใจให้กัน และทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันมันยังมีความรู้สึกดี ยังมีความห่วงใย ยังมีการแบบว่าชอบที่จะเข้าสังคมด้วยกัน ชอบที่จะมีความสุข ชอบที่จะไปกินไปดื่ม หรือชอบกับการอยู่เป็นครอบครัว หรือแก๊งเพื่อน หรือกลุ่มสังคมเขา หรือเราก็ได้ที่ชอบอะไรพวกเนี้ยชอบมากๆ แล้วก็ยังมีความเอ็นดู ยังมีความเป็นห่วงเป็นใย แต่ไอการไปต่อมันจะต้องจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงนิสัยบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะทำให้มันได้ไปต่อ แล้วก็มีความแบบว่าระวังในเรื่องของความเป๊ะ ความจู้จี้จุกจิก ความเป็นระเบียบ ความยุ่งงานจนไม่มีเวลาให้กันอะไรเงี้ย มันจะเป็นปัญหาทำให้ในเรื่องของการไปต่อมีประเด็น ส่วนถ้าบอกว่าจะหยุดแล้วจะไม่เอาแล้วว่ามันจะต้องเด็ดขาดอะ เพราะรู้สึกว่าพอบอกว่าหยุดเธอเองก็ยังรอคอยการสื่อสารมาจากเขา ยังรอคอยการพูดคุยมาจากเขารอรอคอยการติดต่อมาจากเขาแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าสบายใจและมั่นคงกับความสัมพันธ์นี้ ยังรู้สึกว่าหยุดไม่ได้เสียใจผิดหวัง คือถ้าเลิกปุ๊บมันจะกลับมาเป็นความสัมพันธ์แบบ friend with benefit หรือว่าความสัมพันธ์ที่แบบมามีพันธะทางร่างกายทางเงินทองหรือว่าทางอะไรก็แล้ว แต่ที่มันยังตัดกันไม่ขาดอ่ะมันก็ยังอยู่ด้วยกันยังมีพันธะที่แบบฉุดรั้งดึงรั้งไว้ให้จะต้องอยู่ร่วมกัน ฉะนั้นก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันว่าจะเอายังไงกับชีวิต แต่บอกได้เลยว่าไปต่อก็ได้ แต่จะหยุดก็หยุดไม่ขาดเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่ สาม อยากดูดวงส่วนตัวแอค longperdpai นะคะ หรือใครมี pick a card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างสำหรับคนที่เลือกกองที่สามวันนี้ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ